ส่วนพรรคพลังประชารัฐนะคะวันนี้ก็เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสสามสิบสองคนค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางหัวหน้าพรรคบอกว่ามีสามสิบสามคนนะ
อ่า
เพียงแต่วันนี้มาสามสิบสองคนก่อนนะคะปรากฏว่าหลายคนเนี่ยก็เป็นทั้งอดีตสสเป็นอดีตสวรวมไปถึงอดีตสสของพรรคเพื่อไทยก็มีนะคะโดยเตรียมที่จะพิจารณาคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมต่อไปค่ะบรรยากาศที่พรรคพลังประชารัฐวันนี้นะคะนี่ค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพร้อมด้วยนายสันติพร้อมพัฒน์นายไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคคณะกรรมการบริหารพรรคก็ร่วมกันเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสสามสิบสองคนค่ะนี่ค่ะ
ครับ
มากันพร้อมหน้าอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็มีการกล่าวต้อนรับสมาชิกใหม่ที่จะเป็นว่าที่ผู้สมัครสสซึ่งทางพรรคจะไปพิจารณาแล้วก็คัดเลือกตัวบุคคลที่เหมาะสมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ขอต้อนรับ ว่าที่ผู้สมัครที่มาสมัครเข้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ จำนวนทั้งสิ้นสามสิบสามท่านที่ยืนอยู่ข้างหลังผมนี้ก็ขอแจ้งให้กับ พี่น้องประชาชนและก็ผู้สื่อข่าวทุกคนได้รับทราบด้วยนะครับว่านี่เป็นผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐว่าที่ผู้สมัครซึ่งเราจะมีการคัดเลือกเป็นผู้สมัครอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
ทั้งนี้จากรายชื่อสมาชิกใหม่ของพรรคพลังประชารัฐทั้ง สามสิบสอง คนนะคะก็เป็นบุคคลที่มีประสบการณ์ทางการเมืองเคยดำรงตำแหน่งเป็นอดีตสส สว แล้วก็มีอดีตสสพรรคเพื่อไทยหลายคนนะคะอย่างนายวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะอดีตสสศรีสะเกษอดีตผู้สมัครนายกอบจศรีสะเกษนายสามารถแก้วมีชัยอดีตสสเชียงรายนายสุรพลเกียรติชัยกรอดีตสสเชียงใหม่รวมถึงนายมานะโลหะวณิชอดีตสสชัยภูมิอดีตที่ปรึกษาของนายภูมิธรรมเวชยชัย
มา